ข่าวด่วนล่าสุดนะครับ คุณชาตรีทำเอาช็อกไปทั้งประเทศเลยนะครับ เมื่อช่วง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ คุณชาตรีได้ประกาศใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ โดยได้แจ้งว่าวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์เล็ก และรถถังจิตรเมืองนนท์ในกติกามวยไทยนะครับ ซึ่งจะเป็นไฟท์ชิงแชมป์โลกมวยไทยฟลายเวทของรถถังนะครับ ซึ่งทางซุปเปอร์เล็กจะเป็นผู้ท้าชิงไฟต์ต่อไปของรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่สะเทือนแฟนมวยทั้งประเทศและสะเทือนไปทั่วโลกนะครับ เป็นข่าวที่แฟนมวยทั่วโลกรอคอยนะครับ และข่าวนี้จะต้องเป็นข่าวที่ฮอตประหลอดแตกดังสุดๆนะฮะ ต้องขอขอบคุณคุณชาตรีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้จัดไฟท์ในฝันให้กับแฟนมวยทั่วโลกได้ชมคู่นี้นะครับ ถือคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นเมกะไฟท์นะครับ และนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ทางคุณชาตรีได้ประกาศคู่ซุปเปอร์บอนเจอตะวันฉาย ก็บอกว่าสุดเลยฮะ เจอคู่รถถังกับซุปเปอร์เล็กนี่ต้องบอกว่าโอ้โหเราต้องลองซี้ดนะฮะ ทั้งโลกรอคอยเลยครับ คู่นี้นะครับ ยิ่งใหญ่มากๆฮะ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก นี้อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมยังไงนะฮะ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารนี้อย่างลงลึกกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่องขอบคุณครับ